สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft โอ้สองปีแล้วเนี่ย ปกติซีรีส์หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ได้กี่ปีกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ โอเค ก็เอาเป็นว่านะครับนะ ผมได้ไปค้นพบอะไรบางอย่าง ซึ่งแน่นอนครับ นั่นก็คือโลกในวัยเด็กของผมนั่นเอง โหมดเอาชีวิตรอด ผมบอกได้ว่านี่คือโลกที่เก่าที่สุดที่ผมสามารถหาได้ เก่ากว่านั้น <laughs> ไม่เจอครับ Puni หนึ่งจุดสิบสอง นี่คือโลกที่เก่าที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถหาได้และอายุจริงผมไม่รู้นะว่ามันอายุกี่ปี ผมเลยลองไปแงะไฟล์ดูปรากฏว่าผมเจออายุของไฟล์ที่เก่าที่สุดก็คือ สามสิบ กรกฎาคมปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประมาณ เจ็ด ปีได้แล้วมั้ง หรือไม่ก็จะเข้าปีที่ แปด แล้วล่ะ ก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง นี่มันเป็นเวอร์ชันสุดท้ายที่ผมเล่นโลกนี้นะ ส่วนถามว่าเริ่มตอนไหนก็คือผมเริ่มตั้งแต่เวอร์ชันประมาณ หนึ่งจุดแปด มั้งถ้านับจากเจ็ดปีที่แล้วประมาณนั้น อยากรู้ไหมว่าเรื่องราวในวัยเด็กของผมนั้นเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า โอเค เข้าสู่โลกเป็นที่เรียบร้อยดูสิ Welcome to World Puni โอเค ชื่อผม by Puni ซ่า ที เอช โอ ชื่ออย่างเสี่ยวบอกเลย สมัยนั้นยังเป็นซ่าซ่ามีซ่าสองตัวได้ Puni ซ่าซ่าโอเค บรรยากาศเก่าๆ ไม่ได้มาตั้งนาน เดี๋ยวนะ มีบ้านสองหลังเหรอ เดี๋ยวผมจะไปดูหลังแรกก่อนละกันว่ามันเป็นยังไง นี่คือบ้านหลังแรกที่ผมสร้างเองในโหมดเอาชีวิตรอดถ้าถามว่าแต่ก่อนสร้างไงเหรอ ขุดถ้ำเอาครับ ก็คือเริ่มเซียนระดับหนึ่งแล้วก่อนที่จะมาเล่นโหมดเอาชีวิตรอด <laughs> แต่บ้านมันก็ยังน่าเกลียดอยู่ทำจากไม้แพงหมดเลย อ่า เข้ามาแล้ว โอ้โห หีบ แล้วก็ torch <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมมันวาง torch ละเกะละกะจังเลยวะตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ไม่เน้นสวยงาม เน้นให้สว่าง ดีครับ มอนไม่เกิดแน่นอนแต่รกหูรกตามาก เฮ้ย จุดชมวิว อ๋อ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ดวงอาทิตย์ใกล้ตกเลยฮะ เดี๋ยวต้องนอนด้วย ไม่สิ อ่ะ ขอขโมยเตียงหน่อยกัน ตรงนี้ห้องนอน <laughs> ขอใช้เตียงนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย หนังสือ Enchant เยี่ยมไปเลย มีการเก็บ Enchant เป็นด้วยตอนนั้น แล้วนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ชั้นดาดฟ้า โอ้โห บ้านปัจจุบันผมยังไม่มีเลยเนี่ย ชั้นดาดฟ้าเนี่ย แล้วลงไงทีนี้ อันนี้ไง ทางน้ำ เออ เนี่ยแหละวิธีแห่งเซียน นี่ก็สะพานเนาะ มาแปลงสวน โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมทางมันแคบจังเลย <laughs> เดี๋ยว สร้างยังไงนี่ ถ้าปัจจุบันผมไม่ทำแคบขนาดนี้เนี่ย เออ จะว่าไปก็อยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดนะ ก็หาอาหารหน่อยแล้วกัน อาหารน่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ้าว โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห การวางของ อะไรวะเนี่ย อาหารอยู่ไหน วูด เอ่อ ออฟู้ด เออ นี่ไง ฟู้ด อ๋อ บรรยากาศตอนมืด ไม่มืดแน่นอนครับ ที่นี่สว่างมาก เอ๊ะ จะว่าไปที่นี่มันมีห้องใต้ดินอยู่ใช่ไหม เพราะว่าผมชอบทำห้องใต้ดินมาก เอ้ย นี่ไงห้องใต้ดิน โอเค อันนี้ห้องใต้ดินห้องแรกเนาะ เออ ลองลงไปสิ โอเค ชั้นที่สอง เดี๋ยวนะ ลึกจังเลย อันนี้ก็คืออะไรวะ อ๋อ เป็นทางแบบขึ้นไปทางน้ำ เฮ้ย มีบันไดตรงนี้ป่ะ อ่า นี่ก็คือห้องใต้ดินทางบ้านเนาะ ส่วนตรงนี้ก็คือทางไป ไปไหนอะ โห โอเค นี่คือทางลงเหมืองของผมครับ torch เต็มอย่างนี้ใช่เลย ผมไม่สนหรอกว่าผมจะวาง torch เยอะแค่ไหนขอแค่มันสว่างก็พอ ปกติเกม Minecraft มันมืดระดับหนึ่งก็คือแบบ monster มันก็เกิดแล้วไง เออ ก็เลยแบบปัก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 ไปให้มันสว่างเลย ไม่เน้นสวยงามครับ เน้นให้สว่าง แล้วนี่ห้องอะไรเนี่ย อ้าว โอ้โห นี่ห้องอย่างหรูเลยห้องใต้ดิน เป็นพื้นแบบ cobblestone ด้วย ตรงนี้คือโซนปั๊มหิน เฮ้ย โอ้โห ทำเป็นแล้วเหรอเนี่ยวงจรเนี่ย แล้วนี่มีอะไรไหม มี pickaxe ด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ ที่เก็บหิน เดี๋ยวนะ ถ้าตรงนี้เป็นที่เก็บหินแสดงว่าถ้าผมขุดนี้ มันจะเข้าหีบนี้อัตโนมัติใช่ไหม ใช่ เอ้ย ใช่จริงด้วย โอเค เมื่อกี้ห้าสิบสองเนาะ ดูซิ ต่อไปก็จะเป็นห้าสิบสี่เอ้ย เจ๋งว่ะ โห เฮ้ย แสดงว่าแต่ละที่มันก็มี detail ของมันอยู่เนี่ย ไอ้โลกลับของผมเนี่ย <laughs> ไม่ลับหรอก นี่คือโลกเล่นส่วนตัวสมัยเด็กของผม แล้วนี่อะไรเนี่ย คอลเลกชันอะไร อ้าว มีชื่อได้แต่เขียนว่า God of War มีอะไรในนี้วะ มีอะไรไหมอ๋อ มีดาบทอง Enchant โคตรดี แล้วก็ดาบเพชร Age of Olympus <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะพาทัวร์ให้หมดเลย อ่ะ อันนี้ก็คือห้องใต้ดินบ้านหลังแรกเนาะ ยังมีทางอีก บ้าเอ้ย ห้องทดลอง redstone ผมด้วยเนี่ย น่าจะใช่ ถ้ากดปุ่มตรงนี้ อ๋อ เป็นวงจรเปิดปิด แล้วไอ้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประตูที่เหยียบด้านเดียวแล้วมันจะเปิดสองบาน เอ้ย เจ๋งว่ะ โอ้โห ทำได้ไงวะ ตอนนี้ลืมหมดแล้ว อ๋อ นี่เป็นตัววงจรสินะ โอ้โห ใช้พื้นที่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยว ทางนี้ก็มีอีกเหรอ ไอ้ด้วยความที่ว่าห้องใต้ดินซับซ้อนนี่ น่าจะมีมาตั้งแต่เด็กแล้วมั้ง แล้วห้องนี้มันห้องอะไรวะ มีหีบเยอะจังเลย อ๋อ เสียงไก่ รู้แล้ว นี่คือห้องเก็บเนื้อไก่ใช่ไหม จริงด้วย โอ้โห เพียบเลยฮะ ถ้าขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะเจออภิมหาไก่จำนวนมาก อันนี้คือฟาร์มปิ้งไก่เนาะ ส่วนนี้ก็คือฟาร์มไข่ไก่ ดูซิ อ๋อ มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย และนี่ก็คือบ้านอีกหลังนึงเนาะ มีทางเข้า อันนี้ใช่ทางเข้าเปล่าวะ หรือว่าทางนั้น เออ เดี๋ยวลองเข้าหาทางนี้ก่อน ตรงนี้มีทางลงด้วย What เอ้า เชื่อมมาห้องใต้ดินบ้านหลังแรก เฮ้ย ใต้ดินคือเชื่อมทุกอย่างที่มีบนโลกนี้ครับ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องว่างเปล่า ไม่มีอะไร เหมือนจะได้ยินเสียงชาวบ้านแถวนี้ฮะ อ๋อ ตรงนี้คือประตูเนาะ อ๋อ โอเค เข้าได้สองทางไอ้บ้านหลังนี้ แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย อ่า โอเค รู้แล้ว นี่คือ V-Center ยุคแรกครับผมนะ กฎในการเกิดของ Villager ก็คือต้องมีประตูหลายๆบาน ซึ่งแน่นอนครับ <laughs> เนี่ยแหละ V-Center ที่แรกแบบแรกใช้ Cobblestone โลกนี้ผมเล่นตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด จนถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง อ่ะ แล้วก็เลิกเล่นไปเลย พักใหญ่ๆ เอ้ย มาสำรวจบ้านหลังนี้ต่อดีกว่า อ่า ต้องสำรวจไปครับ บ้านนี้มีอะไรซุกซ่อนอยู่ โอ้ ห้องนอนอย่างหรูเลยอ่ะ นึกว่าโรงแรม แล้วนี่หีบมีอะไร มีอิฐ กระจก หิน และรูปนี้ล่ะ อ๋อ ชุดเกราะ โอเค เอามาไหนกันใส่ป้องกันตัวครับ อยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดอยู่ แล้วตรงนี้ล่ะ มีดิน โอเค แล้วส่วนตรงนั้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ คืออะไรวะนั่นอ่ะ เออ แล้วตรงนี้อีก คืออะไร คืออะไรวะ เฮ้ย มีทางขึ้นไปด้วย มีดาดฟ้าด้วย โอ้โห บ้านทุกหลังมีดาดฟ้าฮะ แล้วนี่อะไรเนี่ย รถราง ผมจำได้ละ ผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่อยากจะสร้างระบบรถราง ซึ่งผมทำบ้านนี้สูงๆไว้ เพราะว่าระบบรถรางผมมันจะได้แบบอยู่ที่สูงไง เออ มันจะได้แบบต่อทางไปง่าย ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำครับ เพราะว่าขี้เกียจ เออ จะว่าไปตรงนี้มีอะไรบ้างวะ เออ ตรงนี้ดูซิ มีอะไร อะ วงจรอะไรนี่ อย่างนี้ป่ะ ใช่วงจรนี้ไหม เฮ้ย จริงด้วย โอ้โห อันนี้ผมสร้างตามคุณแท็กเกอร์ครับ ไอ้วงจร ไอ้ดีดไอเทมเล่นๆเนี่ย คือแบบ อยากอยากดูเท่ไง อ่า มันเท่เดียววงจรเนี่ย อ่า แล้วก็ไอ้ Wandering Trader แกมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห พอเข้าผ่านตรงเกมเวอร์ชันใหม่เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็มาเลย ไป ไปไหนก็ไป เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ตรงนั้นก็มีบ้านอีกเหรอ ทำไมมันหลายหลังจังวะ ผมจำได้นะว่าผมเล่นโลกนี้คนเดียว ไม่ได้ชวนคนอื่นมาเล่นด้วยเลย อ่า ส่วนไอ้ตึกเนี่ยเหรอ ก็ฟาร์มอ้อย ผ่านมาตรงนี้อีก หลังฟาร์มอ้อย ก็คือฟาร์มเหล็กแน่ๆ ไอ้กฎการเกิด villager ประตูหลายๆบาน golem ใช่จริงด้วย นี่คือฟาร์มเหล็กแบบแรกที่ผมสร้างขึ้น เออ โคตรดีอ่ะ นี่อะไรเนี่ย overcharge เหรอ คืออะไร What โอ้โห ผมปั๊มเหล็กอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> มิน่าล่ะ ผมถึงไม่ขาดแคลนเหล็กตอนนั้น เอ้ด้านล่างนี้ก็น่าจะเป็น command block ใช่ไหม อ่า เล่นแบบไม่สนโลก ใช่ไหม เออ จริงด้วย โกงแบบหน้าด้านๆเลย แต่ไม่เป็นไรครับ นี่เล่นส่วนตัวครับ ไม่ได้ทำเป็นซีรีส์ลงช่องไหนทางนั้น เสียงชาวบ้านคือแบบ โอ้โห ดังมากครับตรงนั้น ไอ้ส่วนตรงนี้เรา โอ้โห จำได้เลย ผมสร้างตอนวันแม่ I love mom ไอ้แบบเขียนติดกันนี่นะ โอเค แล้วตรงนี้ล่ะ คืออะไร โอ้ มีการจุดพลุด้วยว่ะ อ่ะ แล้วถ้าโยกรัวๆล่ะ เป็นไง ก็ยิงแบบรัวๆ มีแค่สามสีเองเหรอ โอ้แล้วเส้นทางนี้มันพาผมไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ้าว เดี๋ยว ตรงนั้นก็มีบ้านเหรอ อ๋อ จริงด้วย ผมปรับ เอฟ โอ วี ขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลง Optifine หรือ Mod Zoom เอาไว้ ก็เลยแบบ อืม ต้องใช้เทคนิคนี้เอา เฮ้ย แต่มันก็เท่ดีนะ ไอ้แบบนี้เนี่ย ลองดูซิ นี่คือผมกะว่าจะทำเป็นห้องเก็บของสินะ ก็เลยแบบขุดทางกว้างๆเอาไว้ ถามว่าได้ใช้ไหม ไม่อะ อันนี้ก็เป็นเก็บของที่ขุดมาเนาะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ มีที่ให้สำรวจเยอะเลย ไอ้ตรงนั้นก็ยังมีอีกนะ ไอ้ทะเลทรายตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวพาไปดู โอเค ทางนี้สินะ ตรงนี้น่าจะเป็นฟาร์มกระบองเพชรแหละ ปลูกเยอะขนาดนี้ ใช่เลย อันนี้อะไรนะ อ่า ท่าเรือ ท่าเรือที่ทำจากไม้เบิร์ด โอ้โห ของเหลือใช้ครับ ก็เลยทำไว้ซะเยอะเลย ถ้ามันเป็นท่าเรือจริงตรงนี้ก็ต้องเป็นวงจร โอเค วงจรเรียกเรือออกมา อ๋อ โคตรเจ๋งอ่ะ แล้วมีของอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มี <laughs> โอเค สมัยเด็กผมมันเนิร์ดแค่ไหนว่าสร้างอะไรแบบนี้มาเนี่ย โอเค เก็บเรือก็ชนอย่างนี้อ้อแล้วก็ลงไปเรียบร้อย เอ้ย ตรงนี้ที่เห็นตรงบ้านขาวคืออะไรวะเนี่ย ว้าว นี่มัน อะไรวะเนี่ย มีโต๊ะด้วย เล่นงัดข้อตรงนี้เหรอ หรือว่าอาจจะเป็นคาเฟ่ก็ได้แต่มีแค่โต๊ะสองที่ นี่ขนาดเล่นแค่ปีเดียวเนี่ยยังขนาดนี้ เป็นอาณาจักรแบบย่อมๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นประตู Nether เนาะ ดูสิเข้าไปแล้วมีอะไร อ่า ปกตินี้มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ Nether เฮ้ย โห เป็น hub เลย อย่างดี ประตูไม้ด้วย อันนี้อะไรเนี่ย เป็นไอคอนเหรอ เป็นไม้ jungle แล้วก็เป็น brick Nether brick โอเค นี่น่าจะเป็นทางไป biome jungle แล้วก็ปราสาท Nether แหละในส่วนตรงนี้ล่ะ อ่ะ เปิดประตูค้างไว้ได้ What เดี๋ยวนะประตู อันนี้ก็น่าจะเป็นฟาร์มทองเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ดูซิ เจาะ bedrock ขึ้นไปเหรอ เฮ้ย ผมเจาะได้ไงวะตอนเด็กเนี่ย อ่า ขึ้นมาได้แล้ว มีกรงอีก อ่า มีสองทาง อ่ะ ไปทางนี้ก่อน อ้าวฟาร์มทอง โอ้โห ถ้าตรงนี้เป็นฟาร์มทอง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุด เอ เอฟ เค ใช่ไหม อ่า ลองขึ้นไปดูซิ นี่คือฟาร์มทองแบบเริ่มต้นของผม ไอ้ฟาร์มทองนี้ผมน่าจะเอาแบบมาจากคุณเต้เซนไฟเยอร์อีกรอบหนึ่ง คือสมัยนั้นพี่แกดังมากครับ ถ้าใครเกิดทันนะ แล้วคือแบบ โอ้โห เห็นอะไรก็สร้างๆไปเลยอ่าผมแค่คนเล่นเกมอ่ะ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น ตอนนั้น เวลาเก็บผลผลิตนี่เก็บกันยังไงวะอ๋อเหมือนจะได้ยินเสียงรถรางฮะ อ้าว รถรางจริงด้วย โอเค มันก็ถือว่าเป็นวิธีเก็บที่เรียบง่ายดี แต่ว่าสิ้นเปลืองมากเลยวิธีนี้บอกตรง อันนี้ก็เข้ามาได้เนาะ ฟาร์มทองเก็บ เอ็กซ์ พี ได้ด้วย iron golem เยอะมาก ถ้าเกิดว่า iron golem มันม่องเท่งหมดเนี่ย ผมก็ต้องเอามาเติมใหม่ด้วยนะเนี่ย เออ ผมก็มีฟาร์มเหล็กอยู่นี่ ฟาร์มเหล็กแบบ overcharge ได้อะโคตรล้ำอะโอเค กลับมาซะ อ่า ส่วนตรงนี้ก็คือฟาร์มวัวนรกนะ อันนี้ก็คือเส้นทางใหม่เนาะ ไปบ้านอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ตรงนั้น ลองไปดูซิ มีอะไรบ้าง อาจจะสังเกตได้ว่าแถวนี้ไม่มีต้นไม้นะครับ เพราะว่าผมชอบตัดต้นไม้ โอเค นี่คือบ้านเนาะ โอ้ มี armor stand ด้วย แล้วตรงนี้มีอะไรอ่าของรกเหมือนเดิม แล้วตรงนี้ล่ะ ที่นอน ดี แล้วชั้นสองนี่ล่ะมันมีอะไรไหม ปกติจะชอบซ่อนอะไรไว้ชั้นสอง ไม่มี โอเค ของทั่วไป มีฟาร์มไก่อีก อ๋อทำมันทุกที่เลยฟาร์มไก่อะส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ้านหลังที่สองเนาะ ว่าแต่ผมทำมาทำไมวะเนี่ย โอ้โห ไม่มี pressure plate ด้วย โอเค ขึ้นมาสิ มันมีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มีเลยเหรอ อ่ะโอเค เป็นบ้านที่แบบโล่งๆ ทำขึ้นมาทำไม เป็นบ้านแบบไม่ได้สวยนะ เป็นบ้านแบบสี่เหลี่ยมโง่ๆเลยก็ว่าได้ แต่อัปเกรดมานิดหน่อย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ้านหลังที่สามเนาะ แล้วตรงนี้ก็คือ โอ้โห โซน enchant อีกแล้วอ่ารอบนี้อยู่ในถ้ำแฮะ มีบ่อน้ำด้วย แล้วด้านหลังนี้มีอะไรไหมอ๋อ ไม่มี เป็นทางแบบไม่มีอะไร บ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นบ้านที่น่าสนใจเป็นพิเศษครับ เพราะว่าผมชอบมาก อ่า ดูซินี่คือวงจรประตูเนาะ เหยียบอันเดียวเปิดสองบาน อันนี้อะไรนะอ๋อ มีแผ่นเสียงด้วย โอ้ ตอนนั้นรู้วิธีหาแผ่นเสียงเราผมเนี่ย แล้วนี่อะไรนะ กล่องเปล่า ไม่มีอะไร โอ้โห การตกแต่งวันนี้ และตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนปรุงยาแบบชนิดที่ว่าเติมน้ำได้ไม่อั้น ใช่ไหมอ้อไม่จัดระเบียบด้วยเหรอ คือแบบใส่ๆไป อ่ะ ของเยอะมาก โอ้โห ทำไมมันเป็นระเบียงวะ อ๋อ แล้วส่วนตรงนี้เหรอ เป็นห้องอีก นี่ห้องอะไร ห้องนอน โอ้โห ที่ไหนผมอยู่ไปว่าที่นั่นมีที่นอนน่ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เป็นประตูเหล็กด้วย อ๋อ เป็นทางลงเหมือง ใช่ไหม อ่า จริงด้วย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ห้องเก็บของ โอ้โห มีของเยอะมากเลยนะ แล้วนี่มีอะไรบ้างเนี่ย อ้าว command block อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปเนาะ ปกติมันต้องมีห้องลับ ใช่ไหม มีเปล่า อ้าว รอบนี้ไม่มีเหรอ โอเค เอารูปใหม่มา อ้าว เดี๋ยว เอารูปเดิมสิ รูปเดิม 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 โอ้โห เอารูปอะไรมาครับเนี่ย แล้วทำยังไงถึงจะได้รูปเดิมวะทีนี้เนี่ย อ๋อ โอเค เอารูปนี้ไปแล้วกัน <laughs> รูปเดิมมันสุ่มหาไม่เจอ บ้านนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้มั้ง เหมือนว่าตรงนี้จะมีทางไปต่อด้วยฮะ ไปไหนวะ ความทรงจำก็เลือนลาง แต่ว่าที่แน่ผมมีฟาร์มแกะ แต่อยู่ตรงไหน มีสะพานไปต่อตรงนั้นด้วย อ้อโห มีหอคอยอะไรขาวๆตรงนั้นด้วย แปลว่าเป็นบ้านแน่นอนอ่ะ โอเค ตรงนี้เป็นฟาร์มแกะ โซนฟาร์มแกะแน่ๆ แหลกๆขนาดนี้ เอ พี เอ เหลือเท่าไหร่ ยี่สิบ เยี่ยม ไอ้ฟาร์มแกะนี้ใช่แน่ๆ ผมสร้างตามคุณแท็กเกอร์ เขาก็อุตส่าห์เตือนไว้ว่าถ้าทำแบบนี้มันจะแหลก ผมก็ยังทำตามเนาะ โน้ตบุ๊กกากๆแล้วก็สร้างฟาร์มแกะแหลกๆเนี่ย ทำไปทำไม
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
คอมแรงแค่ไหนก็ lag ครับ Entity พันกว่าตัว อ่า หันมาด้านนี้ lag นะ เหลือสิบห้าเฟรม แล้วหันมาด้านนี้ล่ะ โอ้โห เจ็ดสิบหก ทันที ตรงนี้คือห้องเก็บของของฟาร์มแกะเนาะ อ๋อ นี่สินะห้องเก็บของ กว้างเหมือนกันนะ แล้วเนี่ยล่ะ อันนี้ อ๋อ ห้องวงจร ทำไว้ซะใหญ่เลยนะ เออ ตรงนี้คือสีขาวเนาะ โอ้ ทำเป็นทางแยกสีไปเลยว่าสีไหนคือจุดไหน และมีการเชื่อมต่อกันด้วยนะ เออ connect กันน่ะ สีแบบ connect กัน สุดยอด เนี่ยแหละ Rainbow Sheep อ๋อ แกะสีรุ้ง แกะเจ็บ <laughs> แกะสีรุ้ง นี่น่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วมั้งที่ผมสร้างก่อนที่จะเลิกเล่นไปสักพักใหญ่ๆ ดูสิมันมีอะไรกันบ้าง โอเค ตรงนี้คือฟาร์มฟักทองเนาะ โตไม่หมดเลยนี่ว่า แล้วตรงนี้อะไรอ่ะ เอ้า มีทางไปต่อด้วย ไอ้ตรงนั้นก็ไปต่อได้ เฮ้ย เราไปทางนี้ดีกว่า บ้านเรารู้อยู่แล้วว่าอยู่ตรงนั้น แต่ขอลองมาดูทางนี้สิ มันคืออะไร อ๋อ ไม่ใช่ของยิ่งใหญ่อะไร มันคือฟาร์มวัวนรกอีกจุดหนึ่ง เลี้ยงไว้โคตรเยอะตรงนี้ มีที่หนึ่งไม่พอเหรอ ต้องสร้างไว้หลายๆที่ สมัยนั้นคอมผมก็ไม่แรงนะ เล่นไปได้ยังไงวะ เกมน่าจะแหลกอยู่พอสมควรนะ นี่ขนาดแกะคอมใหม่ยังแหลกเลย โอเค ตรงนี้คือ igloo มีที่นอนไหม มีด้วย แล้วเนี่ยล่ะ โอเค ของนี้ไม่มีอะไร ขอนอนก่อนแล้วกัน โอ้บรรยากาศเก่าๆ อ่ะ delay อีก เกมมัน delay เท่าไหร่วะ โอ้โห delay ประมาณ หกสิบ millisec ไอตรงนี้ก็เป็นทางลงเนาะ ดูซิ ไปทางไหน อ๋อ นี่เหรอบ้าน เข้าบ้านปุ๊บ โอ้ ประตูยังหรูเลย อ่ะ ดูซิ นี่ปุ่มอะไร เอ้ย เปิดค้างได้ด้วยว่ะ เยี่ยมไปเลย เออ ดูซิ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย อ๋อ ห้องนอน โอเค มีสองเตียงฮะ แล้วมีห้องลับไหม ไม่มีฮะ ปกติผมจะชอบทำห้องลับเอาไว้เพราะว่ามันดูสนุกดี เออ ว่าแต่มันอยู่ไหนวะ ผมจำได้ว่าบ้านหลังนี้มันมีห้องลับแฮะ อันนี้ป่ะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ห้องนี้ป่ะวะ ห้องลับ ตรงไหนอะ เออมันอยู่ใต้ผม เอ้ย เออเนี่ยแหละห้องลับ เยี่ยมไปเลย <laughs> โอเค นี่ก็เป็น puzzle เล็กๆน้อยๆวิธีแก้คือใส่พรมลงไปในหีบนี่ ประตูก็จะเปิดครับผมอ่ามีอะไรวะอ๋อมีวอลเปเปอร์แร่เฉย แล้วก็เป็นห้องแบบธรรมดา <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษ <laughs> เพราะว่าเลิกเล่นไปก่อน น่าจะมีแค่จุดเดียวแหละ อ่ะ ไปดูโซนต่อไปดิ มีอะไรอีก ว่าแต่นี่ห้องอะไรวะเนี่ย อ๋อ ห้องเก็บของ แล้วในห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย อ๋อ ห้องเลี้ยงไก่ของผมนี่ <laughs> แล้วต้น โอเค แล้วไม้ที่ประดับอยู่ก็เป็นไม้ไอเคเซียเนาะ โอ้โห ห้องเลี้ยงไก่แต่มีไก่นิดเดียวฮะ ห้องมีเยอะแยะว่ะ เอ้ย ชั้นสองก็มีว่ะ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน อ๋อ โห ตรงนี้ เฮ้ย นี่มันที่สวมชุดเกราะอัตโนมัตินี่ ใช้ได้เปล่าวะ เออ ลองดูซิ มันต้องใช้ได้แหละ ปึ๊บ ได้ไหม เอ้ย ได้ว่ะ โอ้โห ผมไม่ได้คลิกอะไรเลยเนี่ย มันสวมชุดเกราะให้อัตโนมัติ สุดยอด วงจรนี้ทำไม่ยากครับ อืม ลองศึกษาดูสักที่หนึ่งใน YouTube โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นห้อง Enchant เนาะ แบบว่ามีหนังสือไหม ไม่มี อันนี้ Enchant อะไรเนี่ย Mending เอาของเทพมาทำเป็นโลโก้ สุดยอดเลย อ่า นี่ก็คือวงจรสวมชุดเกราะให้อัตโนมัติเนาะ ก็เป็นชุดเกราะเหล็กรุ่นผลิตจำนวนมาก แล้วตรงนี้คือห้องอะไรวะ อ๋อ ห้องปั๊ม snowball นี่ เออ แล้วก็มีที่ขุดให้ด้วยฮะ โอเค มีพลั่วแล้วว่าแต่ เดี๋ยวนะ ทำไม snowman มันไม่มีบล็อก snow มา What มีปัญหาเหรอ อ้าว <laughs> snowman bug ว่ะ ปกติเวลามันเหยียบพื้นอะไรมันก็จะมีไอแผ่น snow อยู่ด้านล่างนี่ ซึ่งไอตัวนี้ไม่มี ช่างเถอะ แล้วเนี่ยอะไรเอ่อ Art by พี พี เอ พี ห้องลับแบบตรงนี้ เอ้ย จริงด้วย อื้อหือเสียงถ้ำว่าแต่มันเป็นห้องลับอะไร อ๋อ มันเป็นวงจรเก็บไอเทม snowball ก็คือ อ่า เรียงท่อมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ดันขึ้นมา เยี่ยมไปเลย อ่ะ เรามาดูชั้นสองกันดีกว่าของบ้านหลังนี้ ดูสิ มีอะไร อ๋อ สูงสุดเลย อ้าว ไข่ไก่ เดี๋ยวนะ ไก่มันมาอยู่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็เป็นห้องปรุงยาเนาะ แล้วไอ้ประตูตรงนี้ล่ะ โอ้ ทางออก โอเค นี่น่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้ว ห้องอะไร ห้องนอนว่ะ โอ้โห หน้าต่างสีขาว จุดที่มันสวยก็สวยนะ จุดที่มันไม่สวยคือแบบ <laughs> น่าเกลียดมาก โอเค บ้านหลังนี้ก็หมดแล้วเนาะ ก็เหลืออีกที่หนึ่งใช่ไหม นี่ โอเค ผมรู้แล้วที่นี่คืออะไร ไอเสาสูงๆนี่คือตอนแรกก็คือเอาไว้ล่อนปีกเอไรท่านั่นแหละ ตอนแรกมันยังใช้พลุไม่ได้ ก็เลยแบบต้องล่อนจากที่สูงลงที่ต่ำเอา ก็คือสร้างเสานี้ไว้เพื่อการนั้น ส่วนถ้าถามว่าประโยชน์อย่างอื่นมันมีไหม คือมีแน่นอนครับ มันคือทางเข้าไป The End ครับผม นี่มีป้ายบอกไว้ The End ตัว V เนี่ยแหละ ทางเข้า The End ครับผม เออ เออ ลองดูซิ อ่ะ หล่นลงไปด้วยความเร็วสูง เนี่ยแหละ อ่า นี่ไง The End โอเค ลองเข้าไปดูซิ อ๋อ มีการทำทางไว้ด้วย มีห้องอย่างดีเลยดิว่า อ๋อ อ้าว what เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีฟาร์ม Enderman ด้วยเหรอ โอ้โห มีฟาร์ม Enderman ขนาดย่อมด้วยฮะ ก็คือตรงนี้ อ่า ไอตรงนี้คือบล็อก purple แล้วก็ส่วนในรถรางนี่คือ Endermite มันตกไปไหนอะ ตกลงไปด้านล่าง แปลว่าต้องมีห้อง เอ้ย นี่ไง ห้องลงไป ห้องลงไปหาฟาร์ม Enderman อ่ะ ลองดูซิ ปาบ เรียบร้อย โห คิดว่าตัวเองไม่เคยทำฟาร์ม Enderman เนี่ย ที่แท้ก็ทำอยู่นี่เอง อ่ะ แล้วมันสูบขึ้นไปไหนทีนี้ไอเทมอ่ะ อ๋อ นี่ก็คือห้องเก็บไอเทมอีกทีสินะ ดูสิ อ๋อ อย่างหรูเลยนี่หว่า แล้วมี Ender Pearl ไหม อ๋อ นี่ไง Ender Pearl เยี่ยมไปเลย ปกติเวอร์ชั่นเก่าๆนี่เสา Obsidian มันจะเยอะเป็นพิเศษฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าเสา Obsidian ที่นี่มีกี่เสา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีประมาณ ยี่สิบสาม เสาแล้วผมไม่นับเกินต่อจากนี้ ส่วนที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ อืม ลองกลับมาสิ โอเค โอ้ โอเค ก็เป็นว่านะครับ เท่าที่เห็นมาทั้งหมดนี่ก็คือความทรงจำในวัยเด็กของผมนั่นเอง ซึ่งพอมาเทียบโลกในวัยเด็กกับปัจจุบันแล้ว สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือผมยังวางทอดได้เหมือนเดิม